สวัสดีค่ะ ในวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับประโยคหลักและประโยครองค่ะ Hoofdzin en bijzin ในประโยคบอกเล่าของภาษาดัตช์นะคะ จะแบ่งออกเป็นประโยคหลัก Hoofdzin ประโยคหลักแบบกลับด้าน Hoofdzin met inversie และประโยครอง bijzin ค่ะ โดยในที่นี้เราจะแทนตัว Hoofdzin เป็นตัวหอยทาก และตัว bijzin เป็นตัวผึ้งนะคะ ประโยคหลัก Hoofdzin ประโยคหลักเรียงกันยังไง เริ่มต้นจากประธานก่อนค่ะ และตามด้วยคำกริยาในรูปแบบผันตามประธานก็คือ persoonsvorm จากนั้นก็คือส่วนอื่นๆของประโยค หรือว่าตามท้ายด้วยคำกริยาอีกตัวหรือรูปผันในกรณีที่มีค่ะ เรามาดูตัวอย่างของประโยคหลักกันค่ะ Ik ga naar Amsterdam. ฉันไปอัมสเตอร์ดัม Ik wil naar Amsterdam gaan. ฉันอยากไปอัมสเตอร์ดัม Ik ben naar Amsterdam gegaan. ฉันไปอัมสเตอร์ดัมมาแล้ว จะเห็นว่าข้างหน้าสุดของประโยคนะคะจะเป็นประธาน และตามด้วย persoonsvorm ก็คือคำกริยาที่ผันตามรูปประธานค่ะ นั่นคือประโยคหลักค่ะ ต่อมาก็คือประโยคหลักแบบกลับด้านนะคะ เอ๊ะ ประโยคหลักแบบกลับด้านเนี่ยมันจะต่างจากประโยคหลักธรรมดายังไง เนื่องจากว่าในบางประโยคนะคะ มันจะขึ้นต้นด้วยเวลา เพราะฉะนั้นมันจะเกิดการกลับด้านกันระหว่างคำกริยาและประธานขึ้นค่ะ โดยตัวอย่างนะคะ ได้แก่ Vandaag ga ik naar Amsterdam. วันนี้ฉันไปอัมสเตอร์ดัม Morgen wil ik naar Amsterdam gaan. พรุ่งนี้ฉันอยากไปอัมสเตอร์ดัม Gisteren ben ik naar Amsterdam gegaan. เมื่อวานฉันไปอัมสเตอร์ดัมมาแล้ว จะเห็นได้ว่าทั้ง3ประโยคนี้นะคะ จะขึ้นต้นด้วยคำที่บ่งบอกเวลาหมดเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ติดกับคำบ่งบอกเวลานั่นก็คือคำกริยาในรูปผันตามประธานค่ะ และก็เป็นประธาน เขาก็ถึงได้เรียกว่าเป็นประโยคหลักแบบกลับด้านค่ะ เอ แล้วในกรณีไหนอีกที่เราจะใช้ประโยคหลักแบบกลับด้าน ในกรณีที่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นประโยคความรวมที่ประโยคข้างหน้าของมันเป็น bijzin หรือว่าประโยครองค่ะ แล้วประโยคหลังจากนั้นก็จะเป็นประโยคหลักแบบกลับด้าน นั่นก็คือขึ้นต้นด้วยคำกริยาแบบ persoonsvorm ก่อน และตามด้วยประธานค่ะ ตัวอย่างเช่น Bijzin และตามด้วย Ga ik naar Amsterdam. Bijzin และตามด้วย Wil ik naar Amsterdam gaan. Bijzin และตามด้วย Ben ik naar Amsterdam gegaan ค่ะ เอ แล้วทีนี้ bijzin มันคืออะไร เราไปดูกันต่อไปเลยค่ะ Bijzin หรือว่าประโยครองนะคะ มันจะต่างจากประโยคหลักตรงที่ ตัวคำกริยาของมันจะไปอยู่ท้ายสุดเลย มันจะใช้ในกรณีไหน ในกรณีแรกนะคะก็คือ ถ้าสมมุติว่ามีคำสันธานบางประเภทอยู่ข้างหน้า ประโยคนั้นก็จะกลายเป็น bijzin โดยที่คำกริยาจะถูกเตะเด้งไปอยู่ข้างหลังสุดของประโยคเลยค่ะ ไม่ได้อยู่ติดประธานแล้วเหมือนเดิม แต่ว่าถ้าในประโยคนั้นไม่ได้มีคำ persoonsvorm เป็นกริยาแค่ตัวเดียว มันก็จะไปอยู่ข้างหน้ากริยาอีกตัว หรือว่า infinitive หรือ perfectum ค่ะ ตัวอย่างนะคะ ได้แก่ Als ik jarig ben ถ้าวันเกิดฉัน Als ik goed Nederlands kan spreken ถ้าฉันสามารถพูดภาษาดัตช์ได้ดี Omdat ik honger heb เพราะว่าฉันหิว ทั้ง 3 ประโยคนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่ามีคำสันธานอยู่ข้างหน้าหมดเลย นั่นก็คือ als กับ omdat เพราะฉะนั้นมันจะตามด้วยประธานก็คือ ik แต่ว่า persoonsvorm ของมันก็จะไม่ได้อยู่ติดประธานอีกต่อไปแล้ว มันจะถูกเตะเด้งไปอยู่ข้างหลังสุดของประโยคเลยค่ะ ยกเว้นประโยคที่ 2 ที่ว่ามี infinitive ก็คือ spreken อยู่ข้างหลัง เพราะฉะนั้น persoonsvorm ก็เลยไปอยู่ข้างหน้า infinitive ค่ะ แต่ในที่นี้นะคะไม่ใช่คำสันธานทุกตัวที่จะลงท้ายด้วยประโยครอง รายละเอียดจะไปอยู่ในหัวข้อคำเชื่อมประโยคนะคะ ในกรณีไหนอีกที่เราจะตามท้ายด้วยประโยครอง ในกรณีที่อาจจะตามท้ายจากหลังคำอ้างอิง verwijswoord นั่นก็คือ dat die หรือ wat ค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ได้แก่ Hier staat het huis dat ik wil kopen. นี่คือบ้านหลังที่ฉันอยากจะซื้อ Hij zei dat hij moe is. เขาพูดว่าเขาเหนื่อย Dat is alles wat ik nog wilde zeggen. นั่นคือทั้งหมดที่ฉันอยากจะพูด จะเห็นได้ว่าทั้ง 3 ประโยคนี้นะคะ จะมี verwijswoord ก็คือ dat และ wat อยู่ในประโยคค่ะ ที่จะใช้อ้างอิง เช่นประโยคแรก dat จะใช้อ้างอิงว่า บ้านหลังที่ฉันอยากจะซื้อ ส่วนประโยคที่2 dat จะใช้อ้างอิงว่าเขาพูดว่าอะไร ส่วน wat ประโยคสุดท้ายก็ใช้อ้างอิงว่านั่นคือทั้งหมดที่เขาอยากจะพูดค่ะ มันก็เลยตามด้วย bijzin เราก็จะได้เห็นว่าหลังจาก verwijswoord มันจะตามด้วยประธาน แต่ว่าก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องตามด้วย persoonsvorm เสมอไป เพราะว่า persoonsvorm ถูกเตะไปอยู่ข้างหลังสุดของประโยคค่ะ ถ้าไม่ได้มี infinitive อยู่ข้างหน้า ทีนี้เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันดีกว่า ว่าประโยคนี้เป็นประโยคหลัก ประโยคหลักแบบกลับด้าน หรือประโยครองค่ะ Ik ga boodschappen doen. ฉันจะไปซื้อของ ประโยคนี้เป็นประโยคแบบไหน เฉลยนะคะ ประโยคนี้เป็นประโยคหลักค่ะ เนื่องจากว่ามันขึ้นต้นด้วย ik ที่เป็นประธาน และตามด้วย ga ที่เป็น persoonsvorm ค่ะ แล้วก็เป็นประโยคที่เรียงตามปกติเลย เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็น Hoofdzin หรือว่าประโยคหลักแบบปกติค่ะ แบบฝึกหัดถัดมาค่ะ Gisteren hebben wij gezwommen in de zee. เมื่อวานพวกเราว่ายน้ำในทะเล ประโยคนี้เป็นประโยคไหน ระหว่างประโยคหลัก ประโยคหลักแบบกลับด้าน และประโยครองค่ะ เฉลยนะคะ ประโยคนี้เป็นประโยคหลักแบบกลับด้านค่ะ เนื่องจากว่าประโยคนี้ขึ้นต้นด้วยคำบ่งบอกเวลานั่นคือเมื่อวาน และตามด้วย persoonsvorm ก็คือ hebben และตามด้วยประธานค่ะ และส่วนอื่นของประโยค เพราะฉะนั้นประโยคนี้เป็นประโยคหลักแบบกลับด้านค่ะ แบบฝึกหัดสุดท้ายนะคะ Omdat wij in Nederland wonen, moeten wij Nederlands leren. เพราะว่าพวกเราอาศัยอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ พวกเราต้องเรียนภาษาดัตช์ เอ ประโยคนี้เป็นประโยคแบบไหน ประโยคหลัก ประโยคหลักแบบกลับด้าน หรือประโยครองค่ะ เฉลยนะคะ ประโยคนี้เป็นทั้งสองประโยคเลยค่ะ ก็คือประโยคหลักแบบกลับด้านและประโยครอง โดยที่ประโยคแรก Omdat wij in Nederland wonen เป็น bijzin หรือว่าประโยครองนะคะ เนื่องจากว่ามันขึ้นต้นด้วยคำสันธานก็คือ omdat และตามด้วยประธาน แต่ว่า persoonsvorm ของมันถูกเตะไปอยู่ข้างหลังสุดเลยค่ะ ก็คือ wonen มันก็คือเป็นประโยครองหรือว่า bijzin ค่ะ แล้วอย่างที่เราเรียนไปนะคะว่าหลังจาก bijzin มันก็จะตามด้วยประโยคหลักแบบกลับด้าน โดยเราจะเห็นได้ว่ามันขึ้นต้นด้วย persoonsvorm ก่อนก็คือ moeten และตามด้วยประธานก็คือ wij Nederlands leren ค่ะ จบบทเรียนของวิดีโอนี้แล้วนะคะ เจอกันวิดีโอถัดไปค่ะ